อันนี้วันนี้เราจะ มาปลูกชีฝรั่งหรือหอมเปนะคะ หอมเปเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นพืชที่ต้องการร่ม
สวนครัวข้างบ้าน
อันนี้เป็นผักสวนครัวข้างบ้าน วันนี้ปลูกหอมเปรย์ ชีฝรั่ง
อากาศก็ดีมาก
อันนั้นคือปลูกแล้วนะคะ ปลูกได้จะเหมือนมุมโน้น
กระถางนั้นปลูกแล้ว
เขา ชอบร่ม ที่ร่ม แม้เราจะปลูกใน ที่แดดๆเราก็ต้องเอาสแลนมุง ตัวนี้ร่มของ ต้นขนุน
ต้นขนุนอยู่ข้างบ้านนะครับ
ขนุนข้างบ้านนี่แหละ
แล้วก็ ตาข่ายนี่ก็กันแมลง กัน
ไก่
ไก่ กันไก่
ป้องกันไก่
กันไก่
เพราะว่าไก่บ้านอื่นเยอะมาก
ไก่เยอะ
ปกติตรงนี้จะเป็นสวนครัวอยู่แล้ว วันนี้เราก็ เอาหญ้าเอาอะไรออกก็มาปลูก เพิ่มเติมในส่วนที่ ขาดหายไปนะคะ อันนี้เป็น
หอมเป ผักชีฝรั่ง
สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ในครัวตลอด เดี๋ยวนี้เขาเป็นสากลนิดๆแล้วนะ เป็นเครื่องเคียงก็ได้ เป็น หอม ใส่ลาบใส่ก้อย ต้ม แม้แต่ตำกุ้งตำปูก็ใส่กันนะคะ
ใช้กระถางยางรถยนต์เก่านะครับ มาดัดแปลง
เสร็จแล้วเราก็จะรด อีกรอบนึงเขาชอบความชุ่มชื้น ปกติอยู่ที่แดดเราก็ต้อง มุงสแลนให้เขา อันนี้อีกตัวหนึ่งที่เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ได้2กระถาง และ กระถางเล็ก อันนี้ก็เป็น โฟมที่ เราไม่ใช้แล้วนะคะ เศษทุกอย่างเรามาใช้ให้หมด เขาชอบน้ำความชุ่มชื้น ทีนี้ก็ แนะนำการปลูกชีฝรั่งหรือหอมเปรย์นะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะเอาแกลบ เอาอะไรมาคลุมให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะ มีความชุ่มชื้นและด้านบนเขาก็จะมีร่มมีอะไรให้เขา ในช่วงแดดจัดๆ เราคงไม่ได้คลุมสแลน แต่ว่าตรงนี้ชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับ หอมเปหรือชีฝรั่งข้างบ้าน
ปลูกใส่ยางรถยนต์เก่าดัดแปลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ